สวัสดีครับ FC ทุกคนวันนี้ผมได้แต่งเพลงเพลงหนึ่งนะครับด้วยแรงศรัทธาแล้วก็ บารมีนะครับจาก หลวงปู่ศิลานะครับวันนี้ผมเขียนเพลงได้หนึ่งเพลงนะครับถ้าหากว่าท่านใดสนใจจะร่วมทำเพลงกับผมก็ inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับ ด้วยแรงศรัทธาหลวงปู่ศิลาแห่งกาฬสินธุ์ลูกได้มากราบพระธาตุหมื่นหิน แห่งแดนดินผู้อ้อมเขาวง สวนธรรมสำราญใจหลวงปู่ศิลาพระอริยสงฆ์บ้านทุ่งกระเดาอำเภอเขาวงจิตใจประสงค์มาขอพรหลวงปู่ แดนดินภูไทยหลวงปู่สร้างไว้เลื่อมใสศรัทธาพระเกจิผู้เรืองวิทยาหลวงปู่ศิลาสิริจันโท สอนธรรมนำใจชีวิตเรียบง่ายสงฆ์ผู้อาวุโส เอสาภคาวโตปาหุเนยโยทาขิเนยโย เมื่อนี้ดีใจหลายได้มาเป็นลูกศิษย์กราบไหว้ขอพรให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองอาชีพการงานให้สมดังใจ ที่ลูกตั้งไว้ขออธิษฐานร่ำรวยเงินทองร้อยล้านพันล้านลูกศิษย์กราบกรานขอพรหลวงปู่ บารมีทั่วแดนอีสานบ้านเฮาแล้วโนหลวงปู่ศิลาผู้สร้างผู้ก่อพระธาตุหมื่นหินดินแดนเขาวง ไหลมาเด้อศรัทธาให้สมปรารถนาทุกท่านทุกคนคุ้มครองลูกหลานอย่าเจ็บอย่าจนด้วยบารมี หลวงปู่ศิลา อันนี้ร้องรอบแรกนะครับ ด้วยแรงศรัทธาหลวงปู่ศิลาแห่งกาฬสินธุ์ลูกได้มากราบพระธาตุหมื่นหิน แห่งแดนดินผู้อ้อมเขาวง สวนธรรมสำราญใจหลวงปู่ศิลาพระอริยสงฆ์บ้านทุ่งกระเดาอำเภอเขาวงจิตใจประสงค์มาขอพร หลวงปู่ ดินแดนผู้ไทยหลวงปู่สร้างไว้เลื่อมใสศรัทธาพระเกจิตผู้เรืองวิทยาหลวงปู่ศิลาสิริจันโท สอนธรรมนำใจชีวิตเรียบง่ายสงผู้อาวุโส เอสะภะคะวะโต ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย มื้อนี้ดีใจหลายได้มาเป็นลูกศิษย์กราบไหว้ขอพรให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองอาชีพการงาน ให้สมดังใจที่ลูกตั้งไว้ขออธิษฐานร่ำรวยเงินทองร้อยล้านพันล้านลูกศิษย์กราบกรานขอพรหลวงปู่ บารมีทั่วแดนอีสานบ้านเฮาแล้วเนาะหลวงปู่ศิลาผู้สร้างผู้ก่อพระธาตุหมื่นหินดินแดนเขาวง ไหลมาเด้อศรัทธาให้สมปรารถนาทุกท่านทุกคนคุ้มครองลูกหลานอย่าเจ็บอย่าจนด้วยบารมี หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ด้วยบารมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโททำให้วันนี้ผมได้แต่งเพลงนี้เสร็จแล้วนะครับถ้าหากว่าท่านใดที่จะ สนใจที่จะร่วมกันทำบทเพลงนี้ก็ inbox กันเข้ามาก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตนอนก่อนก็แล้วกันนะครับนะเพิ่งเขียนเสร็จนะครับเวลานี้ก็ประมาณเนี่ย5 ทุ่มพอดีนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ